สวัสดีครับ ผม ต้นจากช่อง YouTube ผัดไทยแม่ต้นนะครับ วันนี้ผมก็จะมา ระบายเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นมา ประมาณเดือนกว่าๆจะสองเดือนแล้วนะครับ คือผมโดน แฮ็กช่อง YouTube ช่อง ผัดไทยแม่ต้นและคนน้อยแต่ไต่ไปนะครับ แล้วช่วงนั้นก็พยายามกู้คืน โดยการเปลี่ยนรหัสนั่นนู่นนี่นะครับ ผลสุดท้ายก็ไม่สามารถทำได้ YouTube YouTube ก็ปิดช่องนั้นผมไป แต่ก็ได้มีการ ส่งเรื่องเข้าไปทวงถามนะครับ ซึ่ง YouTube ก็ไม่ได้คืนมาแต่คืน อีกสองช่องมาที่คนติดตามน้อยๆนะครับ แต่ ในในในอีเมลนั้น แต่ช่อง YouTube ที่คนติดตามหมื่นกว่าคน ช่องผัดไทยแม่ต้นและ คนน้อยแต่แต่ไม่ได้คืนมา ก็หายไปจากสารระบบ ผมก็ ทำใจนะครับทำใจอยู่ สองสาม วัน แล้วก็ ทำคลิปใหม่ขึ้นมา แล้วก็เปิดช่องใหม่ครับ เป็นช่องผัดไทยแม่ต้น วี สอง นะครับ ก็ช่องนี้แหละครับ ที่ท่านทุกคนได้ดูกันนะครับ แต่อยากมาฝากเตือนว่าครับ การที่เขาเข้ามาแฮ็ก เข้ามาลวงช่องเราได้ก็คือ เราอาจจะไปโหลดโปรแกรมหรือโหลดอะไรมาสักอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งช่วงนั้นผมย้ายบ้าน ผมก็ได้คอมมา แล้วทำการ ดาวน์โหลดโปรแกรมเพื่อจะทำงานนะครับ แล้วมันก็โดน ตอนนี้ผมไปดูไฟล์ ไฟล์ผมก็โดน ไฟล์หลังวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับ วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนตอนประมาณตีห้าเนี่ย ตีห้ากว่าๆวันนั้นผมทำกับข้าวจะไปใส่บาตร ก็เห็นว่าช่อง ช่อง YouTube เราเข้ารหัสไม่ได้อะไรเงี้ยครับ พอไปดูให้แฟนดูแฟนก็ทำการ ยืนยันรหัสใหม่ นั่นโน่นนี่ไปใหม่ ก็จนมีเบอร์แปลกๆโทรมาเราก็ไม่กล้ารับนะครับ เราก็ตัดสายไป แต่สุดท้ายเราก็เสียช่องนั้นไปครับ ไม่เป็นไรครับ อันนี้ผ่านไปช่องใหม่ ในคลิปนี้ก็ ผมแค่อยากระบายครับ มันอึดอัด มันตื้นตัน มัน ไม่รู้จะพูดยังไงครับ เราก็รู้ว่า ระดับ แฮกเกอร์แฮกเนี่ยเราไม่สามารถสู้อะไรเขาได้หรอกครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีการซื้อขายช่องกันนะครับ แต่คลิปที่เราอุตส่าห์ทำมามันก็หายไปครับ มันหายไปไม่พอมันยังส่ง ไวรัสเขาเรียกว่า ไวรัสเรียกค่าไถ่ครับ เข้ามาโจมตีไฟล์ผมด้วยครับ งานรูปภาพงานทุกอย่างนะครับ ก็โดนเข้ารหัสไว้ครับ โดนเปลี่ยนนามสกุลก็ไม่สามารถเข้าได้ ถ้าจะเข้าได้มันบอกว่าต้องจ่ายตังค์มัน ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับ เราก็ไม่ได้มีทีมงานที่แบบ เพื่อป้องกันฝั่งแบบนี้อยู่แล้วอย่างเงี้ยครับ ก็ได้แต่เสียใจ ก็ ก็รู้สึกเสียใจครับ ดังนั้นอยากเตือน ทุกคนไว้ครับ พยายาม มีแอนตี้ไวรัสไว้ในเครื่องนะครับ